บุรีแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นอนชะ
นอนมาตลอดทาง
มาดามเฮ้ยเอ๊ะ
เจอกันเย็นนี้
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของงานกฐินณวัดเขารูปช้างอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ งานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าพ่อแม่พี่น้องมารอชมลูกสาวกันเยอะมากเลยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ แต่พอช่วงหลังนะคะบอกเลยค่ะว่าความมันหยุดไม่อยู่นะคะ ลุกขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนลูกสาวหน้าเวทีเต็มกันเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าร้านไม่มีที่ว่างเลยค่ะ สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ งานนี้นะคะ ชาวจันทบุรีทำถึงมากๆค่ะ น่ารักมากๆค่ะ มาเต้นเป็นเพื่อนลูกสาวเต็มหน้าเวทีเลยนะคะ
เสียงหาก็ให้แล้วพี่ น่ารักมากเลยนะคะมากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นเช่นเคยนะคะวันนี้งานทอดกฐินสามัคคีวัดเขาลูกช้างนะคะกราบขอบพระคุณประธานบริษัท MS Label จำกัดนะคะขอบคุณปา แม่พี่แฟนคลับชาวจันทบุรีโอ้เสียงหาก็ให้แล้วพี่ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนะคะมากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นเช่นเคยนะคะวันนี้งานทอดกฐินสามัคคีวัดเขาลูกช้างนะคะกราบขอบพระคุณประธานบริษัท MS Label จำกัดนะคะ ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่า น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้รั ไอ้ฮักแท้รู้เพื่อใช้ตลอดเวลาเราเจอกันชาจึงได้แต่หาทางลงคำบ่ลงน้องทำมาก็ลง แอบก็ลงน้องเห็นมาก็ลง หยุดเถอะนะ อย่ามาพงชาตินี้คงได้แค่เป็นช่วงทางใจมีปีหน่อยพ่อ เศร้าเสดออายหักไปกับบ่ดี ให้รักนี้หยุดไปที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เป็นหน้าแฟนอายแต่น้องร้ายบ่ลงแม่หักอายแต่น้อง ขอบคุณค่ะ เขียนว่าจากไหนเนาะ ขอบคุณเด็กวัดบ่อน้ำเงินนะคะ ขอเพลงพ่อสามเชย คำบ่ลองน้องทำบ้าบ่ลอง แอบบ่ลองน้องเฮ็ดบ้าบ่ลงหยุดเถอะนะ อย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นช่วงทางใจขอบคุณหลายๆค่ะ เศร้าเสดออายฮักไปกับบ่ดี ให้รักนี้หยุดไปที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เป็นหน้าแฟนอายน้องร้ายก็ลง แม่หักอายน้อง
ตาน้องเอ๋ยพี่มาหน้าทำตาเป็นริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังไม่ยังนึกถึงตาน้องเคยข้าวรักข้าวรักข้าวมวย ยิ้มจึงหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋วยังไงวะ โชคใครก็เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว 30ยังแจ๋ว เจ้าเสียจนหน้า โอ้แม่สาวเมื่อตาน้องเคยมาบางกอกเมื่อตอน30คอยแต่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย รู้ตัวว่า30ยังแจ๋วส่งเสียงเลย ขอบคุณครับ โชคใครก็เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว 30แจ๋ว แจ๋วสุดจนนาที โอ้แม่กับเราเรือตั้งน้องเคยมามั่งเอาเมื่อตอน30สวยแต่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย
โสดมีไหมคะ ขอบคุณนะคะ มาอายลายอีหลี มาอายลายอีหลี เมื่อดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชารักหมดใจ ลำบากยากเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ขอบคุณค่ะ หวังเป็นห่วงจนเฒ่าแก่แม่พ่อแม่อายคนบ้านนอกบางชายวางใจได้เป็นผู้เคียงสองนอกก็ยังฟังใจต่อให้อายมา ทักใจสู้ละปีนภูผาแค่ปีนกำแพงสันฟ้าบอกยานเสียใจ ขอได้เพียงพี่เป็นพ่อจักสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มักอายหลายคักแน่ มักอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียงชาติใดขออยู่เคียงรอผู้ นอนรวมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ยังไงก่อนเราพักกันต่อ สุขใจหลายคือนอนก็หลายทั้งคืนวันเห็นหน้า อายมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากลืมคือจังมีความสุขอายคิดฮอดหน้าอายจังกับน้องได้นอน กอดแต่มอนสุดแขนออกแขนต่ออายคิดอ่อนต่ออยากนอนอยากเอาแต่อายชายเอ๋ยชายอยากก็ได้ อยากก็ได้ ขอบคุณหลาย ร้องนะ คำถามสุดฮอตเอียงขึ้นหอแต่คิดว่าเธอว่าวันหนึ่งสินอนกับเราพบรักก็นานก็เศร้าว่าอายให้เขาเป็นเจ้าหัวใจพบรักก็นานก็เศร้าว่าอายให้เขาเป็นเจ้าหัวใจ บอกแค่บ่ได้แค่เพียงพบอายก็ถูกใจ หากแล้วจึงรู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งทางหากแก้ไปบอกลาพบหาแต่น้ำตาก็ยังอยู่ตายเลิกคบกันจบบ่ได้พอได้หลายใจมีน้ำตาเลิกคบกันจบบ่ได้พอได้หลาย ใจมี เอาหักใจลาผู้มาช้ายอมบอสแต่เขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงอายอยู่ตลอดขณะที่ห้องคืนหอดอายคงคืนกอดกับภรรยายังกอดแข็งแรงบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า มาช้าได้แค่ส่งสายตา สู่มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคือ ทำทางสุดฮอตเอียงขึ้นหอแต่ก่อนก็ได้ ที่ทวนคำถามยามได้เจอในใจก็เปิดไฟจอบอกอายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์เพียงขึ้นหอดเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิบอกบ่ได้คือเก่าเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิบอก บ่ได้คือเก่า สุดท้ายแล้วเอาห่างใจลาผู้มาช้ายอมบอสิแต่เขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา ห่างใจลาแต่ยังห่วงอายอยู่ตลอดขณะที่ห้องกันหอดอายคงตอนกอดกับภรรยายังกอดแห้งๆบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตา ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียง คำถามสุดฮอตเอียงคือฮอดแต่ก่อนก็ได้ที่ทวนคำถามยามได้เจอในใจของเป็นชอบบอกอายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์เพียงขึ้นฮอดเก็บอายในใจตลอด เก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอ บ่ได้คือเก่า
น่ารักมากๆเลยนะคะ ชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ มาเชียร์ให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะจริงๆค่ะ หลังจากนี้นะคะ น้องยูกิก็จะมีงานเกือบแทบทุกวันเลยนะคะ ไปให้กำลังใจน้องได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ หรืออยู่ไกลก็สามารถมาดูน้องมาให้กำลังใจน้องได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ จากเพจของน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ แล้วก็พี่ป๊อกกี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปดีๆภาพสวยๆนะคะ และขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ